สบายดีเนาะตอนนี้เรามา
จำ ปักไปหนึ่งจำ
อยู่ที่มันหยังเกาะห้วยน้ำใสวะ
คนน้ำใส
เออมื้อนี้มาถ่ายทำเรื่องซ่องอีกซ่องหนึ่งของเราเนาะเป็นซ่องเกี่ยวกับคนป่านั่นแหละซอกอยู่หากินซ่องคนกึกมื้อนี้ก็มาพร้อมกับป้าแจ็คพร้อมด้วย อันนี้นางเอกของซ่อง <laughs> นางเอกของซ่องคนป้าอันนั้นป้าตัวประกอบยืมมาตัวนี้
น้อง
ยืมเข้ามา
แสบน้อง
มากินข้าวนำกันเนาะหลังจากถ่ายคลิปแล้วฮอดเวลากินข้าวแล้ว
เจ๊แข็งกระด้างเข้ากันนะ
เข้าสังคม
โอ้ข่อยนึ่งข้าวหากันแล้วเนาะนึ่งว่าสิเอามาพี่ชานึ่งข้าวอยู่ค่อยมากินมาสวยชาไปเลยแซ่บ
ไปกเดียวเจ้าบ่มา
เพราะนั้นอีพอว่าเข้าใหม่เลยฮะมันแข็ง
ก็ใครก่อนตัวนั้นได้ติ
อันตัวนั้นเข้าเก่ามันป้าเที่ยวเข้ามันเอา
อืม
เจ้า
อืม
จำจำ
ตามถ่ายคลิป <laughs> ใช้ได้อีกเอามาใช้อยู่เฮือนอีกได้มื้อหนึงสองมื้อ
จำจองมือเลยนะ
เพิ่นลูกบ่กินว่ะเพิ่นมันเป็นรังเฝ้าอยู่
อิ่มแล้วนะมันควรนะ
เพิ่นบ่กิน
นั่นเบิดละดูดเอาแต่น้ำเบิดละนั่นน่ะเอาอีก
อืม
เอาตัวน้อยนะบ่เอา <laughs> เอาตัวน้อยบ่เอา
อืม
เอาตัวใหญ่
<laughs> ทางคอเด้อ
เอาตัวใหญ่
อยากน้ำส้มดูสิ
<laughs> ตัวน้อยบ่เอาเอาแล้วไปชิมเนี่ยไปชิมเนี่ยอืมชิมหมด
จิ้มใช่ไหม
อยู่นี่คือว่าคนที่มาคนที่มาเนี่ย
มาสิ
เวลาเขาอยู่นี่เบิ่ง
อยู่นี่เหรอ
อ้าวดูดเอาแต่น้ำมันสิเนาะ
มีบักหลายๆคลิปแหละบ่ทันได้ตัดลง
อืม
กองแล้ว
คลิปตัวเมื่อวานตัดแล้วว่ะคลิปประตูอันนั้น
ยัง
ยังวะ
ที่จะแบ่งออกเป็นสองตอนเอา
อันตัวแล้วเล่าเรื่องทำไม
ยาวอืม
<laughs> โดนบ่เนาะ
สี่สิบนาทีเนาะ
เท่าใด คุณ
เดี๋ยว
เพลงยังบ่ฮอดฮอดอันสิบนาที
โอ้เพลงห้าเพลงห้า
ได้อัปโหลดโอ้เงินบัตรหมด
สามสี่นาทีนึง
สิบพันบ่ได้ซ้ำบ่อันนี้เพิ่น
จ้า
ถ้าเล่าเรื่อง
โอ้ดูเขาไป
มันเล่าเรื่องสมัยตะกี้อ่ะ
อืมสมัยสงคราม
อืม เขาไปถามเล่นซื่อๆนะแบบอันเราเล่าดนบัดนี้เขาละเมื่อยแบบบ่บ่เซาจักเทื่อ
ได้ว่าเราก็จังสั้น
ผู้เฒ่าจังซั่นแหล้วผู้เฒ่า
ได้ว่าเราก็เป็นชั่วโมงก็ว่า
ค่อยไปนั่งสี่สิบนาทีนั่งฟังเราว่า
ฮะ
ยังบ่แล้วเด้หั่น
นั่งลงนั่งลงน้องนั่งลง
อืมยังมาแล้ว วันนี้ซอกซอกบอลหยุดไปว่าสิบอกเรายากกันด้วยมือใหม่จังค่อยลาไม่หาจังหวะแล้วไปส่วนไปแซงไปกินเกียงน้ำเขาได้อืม
เราบ่หยุดบ่หยุดเว้าเทื่อใครจะรอส้มมา
วันนี้รถส้มมาเนาะรถส้มมาจะค่อยทำท้ายซื้อส้มแล้วก็ทำท้ายเมื่อนะ
อืม
ขัดจังว่าวันนี้ซื้อส้มเอ่อซื้อเรากินแล้วพัดยักเล่าอีก <laughs> ค่อยเอาไปไปเรียกกันเลย
มาเกี่ยมตั้งเกี่ยมหยังมาไว้ให้ได้บัดนี้
เก็บตั้งมันนั่งให้ย่างดี
อืม
มื้อเช้าค่อยไปกายเห็นเอสเพดานเอาปลาเกียแก๊ส
เฮ็ดให้หลานเรามองแล้วนอนล่ะ
อืม
อืม
ตู้อันฉันว่านะ
อืมตู้ทำทางอยู่เว้ย
อ่าหมอนี่พูดนะ
แล้วค่อยกับมัดค่อยลาวในนึงแล้ว
มือถ่าละ
อืม
เปิดมาแม่มาแม่
อ่ะยิงเรียกไปซะเถอะลูกเราเกรงใจเขาเลย
อืม
เอาบ่เอาอันน้อยไหม
บ่ให้มันเสียอะไร
หืมหืมเอาตัวนี้บ่เอาไหมเอาตัวไหนเอาตัวนี้
อืม
ถามแล้วว่ากินข้าวแล้วแล้วว่ากินแล้วเอาผักไปให้ลูกสาวลวกมากินเถอะ
อืมค่อยนึกอยู่เนาะ <laughs>
ลูกสาวอยู่ใส่อยู่ใน
บ่ยันเราเอิ้นนั่นคนที่เราเอาแบ็กไปสร้างนั้นมันติเราต้องเอิ้นว่าลูกสาวติ
อือฮึ
อ๋อลูกชายมีเหรอ
แต่ค่อยว่าคันว่ามีลูกมีเต้าแท้ๆนี่เขาเจ้าบ่ปล่อยให้อยู่จั่งซี้ดอก
ว่าบางท่านก็ว่าบ่ได้แล้วเธอเธอเขา
มันเกิดบ่ถึกกันเด้
อืมเธอบ่ถือกัน
มึงอันไหนกับอีแรงเฮ้ย
เอาเป็นลูกลูกสาวก็ แต่สว่าลูกชายได้สว่าเนาะ
อืมมีฮอดลูกชาย
มีว่าสลูกชายเอาเอสเพสว่าเนาะ
เชื่อบ่มีไผเลี้ยงดีบ่มีไผอยากเลี้ยง
อืม
อืม
มีครอบครัวไผมันบ่มีไผเอาไปอยู่นำ
ก็แม่นแล้ว
บ่อยู่ซั่น เบิ่งอันไหนกับอีแรงผิดกันอันไหนกับไปอยู่เฮือนนะจ๊ะ
เดี๋ยวนี้นะ
อืม
ดังอยู่เห็นมาอยู่
บางคนไม่เอาไป อยู่นำก็ยันบ่ทึกลูกบ่ทึกผัวเขา จำเป็นได้อยู่นั้นเนาะ อยู่เบิ่งไกลๆเอา น่ะอยู่เป็นช่วงให้
อืม
แต่เราก็ว่าเราก็ว่า อาศัยเนาะซั่นอาศัยลูกๆหลานเนาะแบบว่าเนาะ
อืม
ให้เบิ่งเราว่าซั่นไปไปมาก็เบิ่งแหน่ เพราะว่าเราว่าอิหยังเสี่ยวเราอั่น นอนบ่ใครตูเทื่อนบ่ตาย
อืม มื้อนั้นเขาอยากถ่ายอยู่แต่ว่าเอ้ยเนาะ
อืม
แถวถ่ายมื้อทำอิฐคักอยู่ได้แต่บอกแต่สอนน่ะ
เออแปลนเฮือนชั่วเรา
บ่แบบแต่บอกแต่สอนเฮาอะนะ
เออ
เขาจะจกออกมาถ่ายว่า
อืม
เออบ่เดียวบ่เดียว มาละ กิน
มื้อนี้ค่อยแปลงเพดานนี่ล่ะค่อย ค่อยอยากถ่ายก็ว่าเออมันยาวเนาะ ยันแบบมีลูกหลานแทนนะบางเทื่อลูกหลานเขาบ่อยากให้ เขาอายอะนะ
เจ้าก็สิว่าบ่แม่นพ่อเจ้า
เขาบ่ได้ถ่ายนะ ลูกหลานเขารู้ได้ว่าหาถ่ายไปเพื่อหยังหยังให้เขาคิดว่าหาถ่าย ไปเพื่อให้สังคมช่วย
อืม
เขาบ่อยากให้เฮ็ดก็มี เราบ่เน้นให้สังคมช่วยเราเน้นแต่ว่าเว้าความจริง
อิหยังคือ
แม่ขายหน่อไว้ปะลุงอยู่นี่
ยามคือว่ามีดินว่าติ
ปานนั้นต๊ะ
มันเฮ็ดตกว่ะ
เขาสิทันให้ตก มันบางหินอยู่นำเขาอะ
อ่าเผ็ด
มาเฮ็ดลูกมาเฮ็ด
อันยังไปแซงยำสองสามมาก
อืม
มันยาว
แซ่บท้องเว้ยว่ะอืมโหดขนาด อืม
ยาเนาะ
อืม อืมเจ็บละ
อ่าตอนนี้กิน กินข้าวยาละเมียนมัดหมดละ ไปเลาะเที่ยวกันนี่ เบิ่งบรรยากาศสวยสดงดงาม สบายสบายเลย เหมาะสมแก่การมาพักผ่อนนี่มื้อนี้ก็โฆษณาบ่ผ่าน เลยถือเป็นโอกาสพักผ่อนไปเลย บ่ได้ขายเครื่อง อันนี้คือบรรดา สมาชิกของซ่อง ซ่องคนป่าเนาะ พระเอกเนาะพระเอกของเรื่องเนาะ สภาพการ งดงาม เลาะเลาะเลาะ ฮบ น้ำตกโอ้ยคักขนาดแต่งอยู่คอยกินอยู่แถวนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่คนมาลิ้นได้นะ น้ำตกตาด บ่ต้องมาบ่ต้องมา บ่ต้องมา เดี๋ยวตกเลย ลงไปพูนก็มีพระลานหิน ดินบักคักๆ เจเอ น้ำตก ก็มันสิลิ้นเลย ปลาก็มีปลาน้อยเนาะ เดี๋ยวสิพาเลาะลงไปลุ่มพุ่น ภาพการบดลิ้น ผู้ใดอยากมานั่งกินข้าวกลางป่า เวลาว่างๆวันเสาร์วันอาทิตย์หรือว่ามื้อบ่ได้เฮ็ดเวียกก็ได้นี่ นั่งลิ้นตามพระลานหิน นั่งกินข้าวทุกมื้อเนาะมื้อใดเราว่างเราก็จะมา เลาะลิ้นแถวนี้แล้วก็มาถ่ายคลิปลิ้น สภาพการ คักขนาดเลย มีเงือบหิน แก่ทรงแก่เสื้อลิ้นแถวนี้
เอีย
ฮะ งดงาม อาบน้ำ อาบอยู่ไส
อาบนี้แล้วมัน อยู่เทิงตอนทำอิฐมันมักอาบแต่อยู่นี่มัน น้ำมันเลิกดีนะครับมันกว้าง
มันคือบ่สะอาดแล้วนะตอนนี้
อืม ตอนนี้มันน้ำออกท่อมาใช้
ตอนนี้เราเตรียมอาบน้ำเนาะ มาเบิ่งอาบน้ำนำกัน วางที่จะอาบน้ำ โอ้ยนอนอาบแดด ฝรั่ง ฝรั่งมาเมืองลาว งาม งาม
งาเว้ย
เออ นี่ก็เขามัดปากมันนะ ดู เดี๋ยวบางทีเล็กก็ได้ เอาเลิกไปให้มันหน่
เดี๋ยวหน้าประเดี๋ยวมันขึ้น
โอ้ยเย็น เย็น
โอ้คันแม่นอยู่ใกล้บ้านเฮ็ดเป็นอ่างเลยเนาะ
บ้า อ่าเย็นดี
นี่เลิก นี่มันเลิกแต่
อ่า
ขึ้น
นี่คือบรรดาห้องหอยประวัติศาสตร์เป็นตาย้านเว้ย อ้าวเบิ่งบ่าวแจ็คอัพมันเราว่าเป็นหูอยู่ลงเลิกๆอยู่นี่ ลองอัพเบิ่งดูลงมันดู เอาแบบเด็ด รีบบ่เลิกปานนั้นเลย เห็นบ่เห็นบ่เลิกขนาดนี้ โอ้ย เลิกปานนั้นพุ่นน่ะ ตีนตีนเจ้าฮอตบ่
ฮอด
เดี๋ยวค่อยลองลงเบิ่งอ่ะ ถือดู กล้าลงอยู่อ่ะ
พอดียืนพอดีสุดมือเจ้าน่ะ
โอ้ ฮึบ ฮึบ ว้าย
<laughs> คิดละย่าน <laughs> โอ้ย
เป็นตาย้านอยู่ โอ้อาบอยู่นี่สบายตัว
เออ
บ่มีขี้ฝุ่นลายเนาะอยู่นี่เนาะ
อืม
สบายสบายเลย เอ็นนุ่งไปส่งสลิปบ่ <laughs> เอาแบบเซ็กซี่อ่ะ ถ้าต้องการแบบเซ็กซี่บอกมาเด้อมามือใหม่ที่ไทย นี่มึงส่งอันนี้ไปก่อน เมื่อเฮ็ดแบบเซ็กซี่เฮ็ดอันนี้
<laughs> บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกคนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
อาบเลยเย็น
<laughs>
<laughs> บ่น้ำศักดิ์สิทธิ์อาบเลยเย็น อีกคือนึง
อืม
อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สบายดี